เสียดายโอ้ยเสียดายคนผู้งามคืออายบ่น่าเป็นคนตอแหล เสียดายโอ้ยเสียดายคนผู้งามคืออายบ่น่าเป็นคนตอแหล
เออ
บ่ปานมานั่งม่นต์ซ้ำมังเมฆเนาะ
สี่สิบพันกีบกาแฟ
อ้าวไปซื้อแท้ซะหน่อย
ห้าสิบบาทเนาะก็สิได้อืม
เท่านั้นแหละเออ
บ่ปานมานั่งม่นต์ซ้ำอีมาหน้านี่ครับเปรียบเทียบเนาะแม่หน่อย บางคนก็ว่า เอฟ ซี น้อง แต่มึงก็อยากไปอัน
เราก็
อันแสดงตัวตนว่าไปเดี๋ยวไปไม่น้อยโอ้ย
ข้าแม่นเพิ่นบ่บอกให้มานะข่อยแห้งบ่เสนอหน้าเลย
เออไปว่าไว้เฮาตอนนี้ตนคืออย่าง
หน้าข่อยมียางอายอยู่ เห็นว่ากันเนาะมันก็บ่แม่น
ว่าอันอัน
ก็บ่ได้ได้มนต์มันก็บ่แม่น
อัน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 ผู้พิมพ์ให้เฮาอะนะความหมาย ว่าน้องม่อนนี่เขาเอฟ
เอิ้นว่ามาเด้อมาเด้อบ่จักมาเนาะ
ซีนางอ้นใหญ่ แต่พี่สาวมาทำลายบรรยากาศว่าไป <laughs> โอเคท่านโอเค
อ่า
พี่น้องเอาเกมนี้มวนๆครับแต่เบิ่งผลงานเบิ่งผลงาน
มันมีผู้แย่แย่แย่อยู่ อันนี้บอกค่ะว่าเฮียนปริญญาตรีปริญญาอหย่างเฮียนสูงปริญญาตรี เป็นหยังจะมาให้เมียเว้าด่าชาวบ้านไปทั่ว ทางที่สิห้ามโอ้ยมนอย่าไปเว้าถึงเพิ่นใดเพิ่นบ่ได้เว้าใส่เจ้าเพิ่นบ่ได้เว้าถึงเจ้าอย่าไปด่าครอบครัวตัวเองอายบ้านอายเมืองเพิ่นได้มนอย่าทางที่สิเว้าเรื่องบ่มีอืม แฮงแย่แย่ ตั้งกล้องถ่ายแล้วเว้าเองเราก็ได้นะนางมนต์น่ะนะบ่จำเป็นว่าเจ้าสิมานั่งสอดสอดสอดทางข้างนั่นดอกเฒ่าเพชรนี่แหละเพิ่นว่าผัวก็สอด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 ทั้งคนเนาะ ผัวกับพ่อผัว เป็นผู้ชายซื่อๆผู้ชายบ่ฮู้หยังบ่เฮ็ดหยังสักอย่าง ผู้ซอยแต่สิ่งดีๆซะสอนเมียน่ะให้สอนสอนแนวดีๆแน่ อืมนั่งเผาอยู่ในข้างๆน่ะแง่อยู่ให้เมียเว้าน่ะ เป็นคนผู้ชายแบบใดนี่ บ่มักเลย
Wow.